ตอบได้
ได้
หญิงรู้
รู้จัก
ชายรู้
รู้จัก
ใครวะเนี่ย
เห็นไฟก็รู้นะครับว่าเป็นแอนครับเอาเป็นว่า
เหนื่อยมากพูดอับดุล
วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ายังไงไม่รู้คนเดียวแบบเหงาเหงา
นั่นสิ
ไม่
หายไปไหนหายไปไหน
รู้สึกมานานแล้วพวกเรามากันตั้ง8คนเนี่ยแต่เจ้าบ้านหายไป
เจ้าบ้านหายไปคนหนึ่ง
เอาจริงปะ
ทำไมไม่มาต้อนรับแขก
แต่เขามี VTR มานะ
เอาเหรอ จริงเหรอ
ไปดูดีกว่าเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เลย
ไหน
ส่งตรงส่งตรง
ดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
มาแถลงไขหน่อย
ดูพร้อมกัน
เองเลยดูกันเองเลยมา
นี่นะ
ดูเราดูกันเอง
เราดูเอง
ใครอ่ะใครอ่ะ
ทำไมเขาดูเลยเหรอ หนึ่งสองสาม
ว้า
เราไม่เปิดทำไมนู้นเหรอ
โอ้ซานีพูดดีมาก
ยัง
อ๋อ
ไม่มีปั๊มนี่แย่เลยพี่ออฟถือดีๆนะหนูกลัวหล่น
อ่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้หัวมีไฮไลท์ขนาดนี้ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครนะคะแต่จะบอกว่า
ดูหน้าแน่ๆ
เทปปีใหม่นะคะ วันนี้นะคะทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะแต่ซานีเพราะว่าซานีมีภารกิจนะคะนางสาวไทยที่ต้องไปทำนะคะก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตสำหรับ
โน้ตบุ๊กเลย
ราชการนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าดีใจมากๆเลยที่ไม่ได้อยู่ในวันนี้เพราะว่าไม่งั้นคงจะโดนทุกคนขย่มเละถล่มแบบเขาเรียกว่าไม่มีทางหนี
แล้วไปไหนเนี่ย
ก็เลยปล่อยให้ออฟทำหน้าที่ไป ยังไงมาบ้านดิฉันแล้วอย่าลืมปั้นหมูปั้นควายให้ออฟเล่นนะคะ
ขอบคุณมาก
ซื้อไปเลยวันนี้นะคะลุยออฟให้เต็มที่ดีใจด้วยออฟ happy ปีใหม่นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
เนี่ยครับคู่หูผม
ตัวเองก็ไปประกวดนางสาวไทย
ฝากบอกซานี้ด้วยถึงตัวไม่อยู่ของขวัญต้องอยู่นะ
ใช่
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ธรรมดา
เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
เราจะมีการเห็นข้างหลังนี่ไหมคะน้องเปรี้ยวแหวกค่ะ
มีการจับฉลากเดี๋ยวเราจะจับฉลากจับของขวัญ
ของขวัญเยอะขนาดนี้เนี่ยจับกันทั้งหมู่บ้านหรือเปล่า
จับกันเองเหรอ
เอามามีตอนนี้คู่หูผมเนี่ยเอาของขวัญมาด้วยดูหน้าก็เอามา
จับเลยว่าจับเลยว่าจะบอกว่าของขวัญเองใครได้ไปอ่ะจะบอกว่าเลิศมาก
เดี๋ยวจะมีการจับแล้วต้องเปิดเลย
จับแล้วแกะเลย
จับแล้วแกะ
จับแล้วเราจะจับยังไงครับ
จับเลยจับเลยจับเลย
เราจะมีนี่ครับเขาเขียนชื่อไว้แล้ว
ไหน
ชื่อไว้อยู่ด้านหลังนี้
ว้าว
แถวบ้านเรียกว่าสอยดาว
สอยดาว
แต่เป็นสอยหน้าต่างแทน
มาโอนน้อยออกใครได้จับก่อน
มาโอ้น้อย
เอาเป็นว่าวันจันทร์ดีกว่า
ไม่พี่ว่านะ ถ้าเรียงตามแบบว่าความเป็นผู้เด็กผู้ใหญ่เนี่ย
ถูกต้อง
ให้เด็กจับก่อนให้เด็กจับก่อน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 พี่เบี้ยวเด็ก
นี่
เขาเด็กกว่าเฮ้ยปั๊มแก่
ไม่ต้องเถียงกันพี่เสียสละ
ทำอะไรที่เกี่ยวกับอายุด้วยค่ะโอน
เด็กก่อน
เอางี้ว่าเริ่มจากวันจันทร์ก่อนเลย
โอ๊ยไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาน้อยใจอีกเพราะ
วันจันทร์
โอนน้อยออกมาโอนน้อยออก
ใครผมน้อยสุด
เปิดหน้าด้วยเปิดหน้า
แล้วจับแล้วอย่าเพิ่งเปิด
โอเค
น้อยออกน้อยออก
หยิบเลยไหม
เดี๋ยวนะจับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งแกะแล้วค่อยมาแกะทีละคน
มาโอน้อย
โอ้ ออก เขาออก
ขาวสุดเลยอ่ะ
ขาวสามคน
เอาไปจับเลยจับเลย
สามคนจับ
ฟังฉุบง่ายกว่าไหม
ไม่เพราะมันต้องเรียงไงใครได้ของขวัญ
หันหน้าด้วยหันหน้าเอ้าต้องเลยออกสามคน
ผมอีก
จับคนแรกไปเลย
ไปจับเลย
ไป
มันเพี้ยนมาก
ไปตามไป
ที่เรือมาที่เรือมาข้างหน้าไงที่เรือมาข้างหน้าไงกินมา มาเร็ว
ผมว่าจับพร้อมกันเลยดีไหมครับ
เออว่าจับแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลยจับเลยไม่รอแล้ว
จับแล้วไม่รอแล้ว
อะไรดีอ่ะ
เอาจีน
ของผมแย่สุดเลย
เอาแล้ว
สุดท้ายนะครับผม
จับแล้วนั่งด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งโดอย่าเพิ่งโด
เปิดไม่ได้ติดถุงมือ
โอ้ my god
พี่กีได้ของใครพี่กี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ my god
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเธอไม่ฉลาดไม่ครบอ่ะ
ฮะ
บูน่าซานิ
เดี๋ยวเบลจับให้บูน่าเอง
เดี๋ยวผม
มันมีแค่สองแต่เขายังไม่ได้จับ
ฮะเรื่องของซันนี่ฝากมา
ซันนี่ฝากมา
อ๋อบูน่าต้องจับเผื่อซานิ
ก็
อันนี้
ไงตอนนี้เดียวตอนนี้เดียวจบเลยครับ
อันนี้ของซานิ
อันนี้ซานิ
โอเค
ของพี่กีได้เลย
ของผมเอาของผมมาเลยเหรอ
ทีละคน
เอาพี่กีก่อนพี่กีก่อน
ของผมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดได้ไหมแล้วของขวัญได้ให้ของใครของมันถือเลยไหม
เดี๋ยวขอรบกวนให้ลูกตาลเป็นคนหยิบของขวัญให้
อ้าว
เดี๋ยวมีคน
เราถอยหลังหน่อยไหม
เดี๋ยวผมเปิด
นั่ง
ของผมน่าเกลียดนะของ
ใครได้ของแอน
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ของผม
นั่งลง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 
ไม่ของผมเนี่ยเปิดให้ซานิก่อนละกัน
อ่ะทุกคนนั่ง
เปิดให้ซานิ
ซานิก็คือได้ของซานิ
เฮ้ยพี่อ๋อนั่ง
ใช่ได้ของซานิ
ไม่ใช่พี่อยู่ในมือของพี่อันนี้
พี่ก็แลกสิเพราะว่ามันซ้ำไง
เหรอ
อ้าวสวยแล้ว
งานเข้า
จริงปะเนี่ย
นี่ไงก็แรกของผมไปไงพี่
เดี๋ยวเราแกะก่อนแล้วเราค่อยดูก็ได้ว่าเราจะเอาอันไหน
เดี๋ยวก่อน
ดีกว่าไหมครับ
เอาเลยค่ะนั่งเลย
แลกกันเดี๋ยว
เราดูก่อนว่าของตัวเองได้ของใคร
อันนี้ของใคร
เดี๋ยวงั้นซานิได้ของคนนี้ไปซานิเอาของนี้ไป
คือ
ซานิได้ของปั๊มไป
ดีใจด้วยนะ
ซานิได้ของปั๊มไปของขวัญของปั๊มคือจัดไป
ตุ๊กตาครับผม
อย่างนี้ของพี่ก็เปิดของพี่เลย
นั่งครับ
วางเลยครับวางเลย
ของพี่ก็ได้ของ
พี่
รู้แล้ว
ซานิ
ซานิด้วยนะ
โอเคคนต่อไปคนต่อไป
ผม
ดีใจเสียใจ
ขอไปไหน
ของผมได้ของกฤษครับ
เอาเลยเอาเลยเปิด
ไม่เป็นไร
ของขวัญของก็
เอาอย่างนี้เอามาอ่ะทีละคนเอาได้ของใคร
เอาได้ของใคร
เอาได้ของเรา
ของกฤษ
เย้
หอมแก้มหอมแก้ม
ไม่ต้อง
เอาไม่ใช่
ขนลุกขนลุก
อ่ะต่อไปเปียเปิด
เอาเลยเอาเลย
แทนแทนแทน
แทนแทนแทน
ได้ของออฟ
ชนะ
เฮ้ยของขวัญ
แกะของขวัญดีกว่าว่าได้ของใครบ้าง
พี่ลูกตาลได้ของแอนของแอนเลิศมากของแอนน่ารักมาก
แอนได้ของใคร
แอนได้ของพี่กี แอนได้ของพี่กี
โอ้ดีใจมากเลยฮะ
ค่ะ
พี่นุ้ยครับ
แล้วเราได้ของเปรี้ยว
พี่กีได้ของซานิ
พี่จิน
ได้ของเปรี้ยว
เรื่องมีสอง
ปั๊มได้ของใครปั๊มได้ของใคร
เอาได้ของพี่จีน
ปั๊มได้ของพี่จีน
เอาได้ของพี่จีนเอาครับ
ปั๊มของขวัญชิ้นนี้
แกะเลย
ปั๊มได้ไปเนี่ยจะก่อร่างสร้างตัวได้ทีเดียว
จริงเหรอ
จีนได้ของลูกตาลเหรอ
เย้
อ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวได้
เมื่อกี้ถือมา
พี่ลูกตาลอยากจะบอกว่า ของขวัญของแอนที่พี่ลูกตาลได้ไปอ่ะ ที่มันจะเป็นของขวัญที่ทำให้อยู่กันครบหน้าครบตาครอบครัว
จริงเหรอ
จะพร้อมหน้าพร้อมตา
เอางี้
ไม่แกะเลยแกะเลยอยาก
ของแอนเก็บแกะสุดท้ายอ่ะแกะก่อน
ก็ได้อ่ะ
แต่เดี๋ยวขออนุญาตได้ไหม
ครับ
เพราะเรามีของมาแจกกันเองด้วย
จริงเหรอใจดีอ่ะจะร้องไห้น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวไปเลือกกันนะ เดี๋ยวไปเลือกกันนะ
ใจ
ครับผม
เปรี้ยวของน่ารักมาก
ไม่ใช่
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะแกะแกะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
แล้วจะบอกว่าไอ้ของสิ่งเนี้ยมันต้องใช้ทุกวัน
แกะเลย
จริงเหรอ
แล้วเวลาไม่มีอะไรเฮ้ยเวลาสวิวกิ้วอะ
เวลาอะไรอ่ะ
เวลา
ท่านผู้ชม
เวลานั้นอะ
อะไรอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ มันเป็นหนึ่งในของขวัญสิ้นคิด มันเป็นหนึ่งในของขวัญที่เรา
กันเลยอ่ะ
ผ้าเช็ดตัว
ใช้แล้ว
มีเพื่อนแล้ว
ของจีนเนี่ยเป็นของขวัญมงคลนะคะ ใครได้ไปเนี่ยเป็นมงคลกับชีวิต
ระวังก็ต่ำเลย
ของพี่กี
ของมงคลมากจีนยกสูงสูง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเปิดอ่ะมวยได้อะไร
ของพี่กีมีลูก